ตอนนี้เวลา เจ็ดนาฬิกาสี่สิบเจ็ดนาทีนะครับญาติธรรมทุกคนทุกท่าน สวัสดียามเช้าทุกท่านเลยนะครับเช้าวันที่สอง อ่าเดือนสิบสองนะครับพศสองพันห้าร้อย หกสิบห้านะครับ
ห้าพรรษาครับ
ห้าพรรษา
ห้าพรรษาครับวัดของพ่อนะครับวัดเนี่ย วัดนะครับ ห้ารูปครับ
สาธุครับ อาจารย์ท่าน มารอรับหลวงตาบุญชื่นนะครับท่านห้าพรรษา
พวงมาลัยเก็บไว้บูชาที่บ้านนะคะ พวงมาลัยเก็บไว้บ้านนะคะแม่
สาธุครับ
สองขวดเป็นน้ำมงคลได้นะคะ
ครับก็สาธุอนุโมทนาบุญ ยามเช้าๆนะครับกับญาติธรรมทุกๆคนทุกๆท่านเลย นะครับเช้านี้ก็ หาญาติธรรมมารับพรจากหลวงตารับพรรับบุญกันแต่เช้าเลยนะครับเนาะ ไม่ว่าจะเป็นช่วง เช้าช่วงเที่ยงตลอดทั้งวันเลยนะครับเนาะ สาธุครับผม พวงมาลัยหลวงตาให้คุณแม่เลยเด้อ ไว้บูชาพระที่บ้านนะครับหรือนำใส่รถก็ได้ครับ
เอาไปน้ำมงคลได้เลยนะคะขวดสองขวดค่ะ
วางได้เลยนะครับวางลงได้เลยดอกไม้นำไปบูชาไปใช่ สาธุครับ
แม่พวงมาลัยเก็บไว้บูชาที่บ้านนะคะน้ำแกะออกได้นะคะ
สาธุครับจุดนี้ก็จะมีนักเรียนด้วยนะครับ
พวงมาลัยเก็บเลยนะคะ น้ำแกะออกขวดสองขวดได้นะคะ แม่น้ำเก็บไว้เป็น
หลวงตาธุดงค์มาถึงบ้านทุ่งหมูปล่อยนะครับ
น้ำแกะออกเป็นน้ำมงคลได้นะคะขวดสองขวดแกะเลยนะคะ
ด้านหน้ายกน้ำไว้รอนะครับ
นะคะ ไปเป็นมงคลจ้ะ น้ำแกะขวดสองขวดเป็นน้ำมงคลนะคะ พวงมาลัยเก็บไว้บูชา
ครับสาธุอนุโมทนาบุญยามเช้านะครับกับญาติธรรมทุกท่านเลย นะครับ
พวงมาลัยเก็บไว้บูชาพระ
สาธุครับ ครับทางนี้ก็เป็น พี่น้องเราชาวมอญนะครับเนาะ ที่ท่านเลื่อมใสทางพระพุทธศาสนานะครับเนาะท่านมารอกราบไหว้ขอพรหลวงตาบุญชื่นนะครับนี่
พวงมาลัยเก็บไว้
สาธุครับ ครับก็เป็นมงคลนะครับเราอยากจะทำเนาะ มารับพรแต่เช้านะครับ ได้ทำบุญ โดยการถวายน้ำถวายขนมนมเนยนะครับเนาะแล้วก็รับพรจากหลวงตา นะครับ เป็นพรนำประเสริฐนะครับเนาะญาติธรรมได้รับ พรนะครับเนาะ ดีอกดีใจนะครับยิ้มแย้มแจ่มใสกัน นะครับญาติธรรมเนาะ ก็เหมือนกับที่ผมได้บอกเนาะ บางคนบางท่านอยู่ไกลมากนะครับท่านขับรถมานะครับเพื่อที่จะมารอกราบหลวงตานะครับเนาะ แต่เราเองนะครับที่อยู่ใกล้ๆนี่ เส้นทางที่หลวงตาท่านธุดงค์ผ่านนี่ นะครับก็อยากจะบอกให้ญาติธรรมนะครับเนาะอยากบอกบุญอยากบอกให้ มารับพรนะครับเนาะมา รับพรจากหลวงตานะครับเนาะมีโอกาสแล้วนะครับเนาะ เพราะว่าแต่ละวันนี้ท่านก็เดินได้วันละยี่สิบกว่ากิโลยี่สิบกว่ากิโลนี่ นะครับก็ออกไปไกลเรื่อยๆเหมือนกับหลวงตาท่านเทศตอน สวดมนต์ทำวัดเย็นนะครับเนาะ ว่า มีเวลาก็ให้รีบทำเอานะครับเนาะ เวลา ไปเวลาเดินไปเรื่อยๆนะครับเนาะ วันนี้ท่านเดินได้ยี่สิบห้าพรุ่งนี้ยี่สิบห้าก็เป็น ห้าสิบกิโลแล้วนะครับก็จะไกลจากบ้านเราไปเรื่อยๆนะครับเนาะ มีโอกาสนะครับก็มา ทำเอานะครับบุญเนาะ บุญ ก็คนไหนทำคนนั้นก็ได้นะครับ ใครทำใครได้เนาะหลวงตาสอนแบบนี้ นะครับคนอื่นทำเราจะได้มันก็คงจะเป็นไปไม่ได้นะครับเนาะใครทำใครได้ นะครับเนาะ ก็อยากฝากบอกให้ญาติธรรม ผู้ที่ท่านติดตามรับชมนะครับก็ฝากแชร์ ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามไว้นะครับเนาะ ส่วนผมก็เป็นสะพานบุญนะครับถ่ายทอดให้ญาติธรรมได้รับชมทุกวัน นะครับไม่มีเสาร์อาทิตย์นะครับญาติธรรม นะครับไม่มีวันหยุดไม่มีเสาร์อาทิตย์ นะครับก็จะถ่ายทอดให้ญาติธรรมได้รับชมตลอด อ่า อ่าถ้าอยากรู้ ว่าหลวงตาท่านธุดงค์ถึงไหนจุดไหนนะครับก็ ติดตามไว้นะครับทางเพจ Facebook Live ตั้มดั้มซิ่งทาง YouTube ตั้มดั้มซิ่ง ทาง YouTube ช่องศรัทธาหลวงตาบุญชื่นเสียตั้มเจนีนะครับติดตามไว้เลยนะครับ
น้ำแกะไว้เป็นน้ำมงคลได้นะคะ
อ่า เฮ้ยนะเอาตัวบ่
บ่บ่ทันเอา
บ่ เอาเอาน้ำนี่เฮ็ดน้ำให้บอยบ่ต้องเฮ็ดหวานแห้งเด้อ ครับ เดี๋ยวให้เจนี ทำน้ำให้ลูกบอยไว้นะครับไว้ถวายหลวงตานะครับเนาะ
พวงมาลัยไปบูชาพระเป็นมงคล ดอกไม้เก็บเอาไว้บูชาเลยนะคะ ได้นะคะ น้ำแกะออก
สาธุครับ ถอดหมวกด้วยนะพี่นะ ถอดหมวกด้วยครับรับพรครับผมสาธุครับผม
พวงมาลัยเก็บไว้บูชาที่บ้านก่อนนะคะพ่อ
ครับก็สำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมกดติดตาม และกดกระดิ่งไว้เพื่อรับชมคลิปใหม่ๆทางช่อง YouTube ตั้มดั้มซิ่งนะครับสวัสดีครับผม